สกังเอฟแห่งรัฐนอร์ทแคโรไลนา มนุษย์กบแห่งรัฐโอไฮโอ เจอร์ซีย์เดวิลแห่งรัฐนิวเจอร์ซีย์ ทั้งหมดนี้คือเหล่า cryptid monster ในสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งพวกมันเหล่านี้ก็เป็นเสมือนกับแลนด์มาร์คหรือสินค้าโอท็อปของแต่ละรัฐของอเมริกาเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะช่วยทำให้เมืองดูมีอะไรให้น่าค้นหาแล้ว มันก็ยังเป็นแหล่งที่มาของรายได้ของผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองด้วยเช่นกันครับ เพราะการที่มีคนมาตามล่าหรือศึกษาพวกมัน ก็เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชาวเมืองในเมืองนั้นๆเช่นกันครับ และเมืองเวสต์เวอร์จิเนียก็มีเช่นกันครับ แถมยังเป็นหนึ่งในตัวที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้ มันคือสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดที่คล้ายมนุษย์ ตัวสูงเกือบ 2 เมตร มีดวงตาสีแดงก่ำ แถมยังมีปีกที่ทำให้มันสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีคำบอกเล่าอีกด้วยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันสยายปีก เหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้น ชื่อของมันคือ Mothman และขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Myth-Story สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Myth-Story กันอีกครั้งนะครับ และเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน ขอฝากรบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ Mothman คือสัตว์ประหลาดลึกลับที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ มีศีรษะและปีกแบบผีเสื้อกลางคืนขนาดใหญ่ มันมีความสูงถึง 180 เซนติเมตรครับ นอกจากนี้มันยังมีดวงตาสีแดงที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในตอนกลางคืน ตามที่บันทึกไว้ มันสามารถบินได้ด้วยความเร็วที่สูงมากครับ โดยมันสามารถพบเห็นได้มากที่สุดในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียครับ และไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการด้วยครับว่าตัวจริงของมันคืออะไรกันแน่ จนถึงขนาดว่ามีทฤษฎีสมคบคิดว่าเจ้า Mothman นั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวและ UFO ด้วย เพราะในทุกๆครั้งที่มันปรากฏตัวขึ้น ก็มักจะมีชายชุดดำกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวด้วยเสมอ แต่นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับ ใช่ไหมครับ โดยการพบเห็น Mothman นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1996 ครับ ซึ่งถูกพบโดยกลุ่มโจรจำนวน 5 คน โดยที่พวกเขาเข้ามาขโมยของในสุสานแห่งหนึ่งในเมืองเคลนเดนิน รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย โดยที่พวกเขานั้นเล่าว่าในขณะที่พวกเขากำลังขุดหลุมศพเพื่อหาทรัพย์สินอยู่นั้น พวกเขาก็เห็นว่ามีวัตถุอะไรบางอย่างสีดำที่มีขนาดใหญ่กำลังโฉบบินอยู่ไม่ไกลนักจากพวกเขา ก่อนที่มันจะบินลงมาเกาะบนกิ่งไม้ใกล้ๆกับที่พวกเขาอยู่ จนพวกเขาได้เห็นดวงตาสีแดงที่ดูน่ากลัวของมันจ้องมองลงมาที่พวกเขา จนทำให้พวกเขารีบวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว พร้อมกับเสียงกรีดร้องของเจ้าสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ดังไล่หลังพวกเขามา จากนั้นไม่นานก็มีการพบเห็นเจ้า Mothman อีกครั้งครับ และนี่ถือเป็นการพบเห็นที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเคสของคู่รักสองคู่ครับ นั่นก็คือโรเจอร์และลินดาสแคเบอรีกับสตีฟและแมรี่มาเลตครับ โดยพวกเขานั้นเล่ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่นั้น เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงบริเวณป่าสงวนที่เรียกว่า TNT Area พวกเขาก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่สูงราวๆ 7 ฟุต หรือ 180 เซนติเมตรครับ โดยเจ้าสิ่งนี้นั้นบินโฉบลงมา ตัดหน้ารถของพวกเขาทำให้พวกเขาต้องหักเลี้ยวหลบมัน แต่เมื่อขับหลบมาได้แล้ว ไม่กี่วินาทีต่อมา เจ้าสิ่งมีชีวิตปริศนาตัวนี้ก็โผล่มาบินตามไล่ล่าพวกเขาอีกครั้งทำให้พวกเขาต้องรีบขับรถหนีมันให้เร็วที่สุด จนในที่สุดพวกเขาก็หนีมาได้สำเร็จ และแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและนายอำเภอถึงเรื่องราวที่พวกเขาได้ไปเจอ โดยพวกเขานั้นยังบอกด้วยอีกว่ามันนั้นมีรูปร่างที่ใหญ่ มีสีดำ และมีดวงตาสีแดงที่เรืองแสงท่ามกลางความมืด และเมื่อกลับไปยังจุดเกิดเหตุ ก็พบเพียงแค่ร่องรอยของฝุ่นแปลกๆเท่านั้น ต่อมาครับ ก็มีคู่พี่น้องคู่หนึ่ง ชื่อว่าเฟย์และเดวิด ตัดสินใจขับรถออกตามล่าเจ้า Mothman กันครับ โดยพวกเขานั้นเชื่อว่าทั้งหมดเป็นแค่การเล่นแผลงๆของเหล่าวัยรุ่นที่อยากจะแกล้งคน แถมในช่วงนั้นก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนด้วยครับ และเมื่อพวกเขาขับรถออกตามล่าเจ้า Mothman พวกเขาก็ได้เจอกับมันเข้าจริงๆ โดยมันนั้นบินไล่ล่าทั้งคู่ที่กำลังขับรถอยู่แต่อย่างกระชั้นชิด จนเมื่อทั้งคู่ขับไปเจอกับทางตัน เจ้า Mothman ก็กระโดดลงมาบนฝากระโปรงรถของพวกเขา ก่อนที่จะจ้องทั้งคู่ด้วยดวงตาสีแดงและบินหายไป หลังจากนั้นไม่นาน ในขณะที่นายนูเวล แพทริกกำลังรับชมโทรทัศน์ของเขาอยู่ จู่ๆโทรทัศน์ของเขาก็เกิดคลื่นแทรกแปลกๆ แทรกเข้ามา และในตอนนั้นเองที่สุนัขของเขาได้เห่าอะไรบางอย่างที่อยู่ภายนอกบ้าน และเมื่อเขาเปิดประตูออกไปเพื่อตรวจสอบ เจ้าสุนัขของเขาก็วิ่งออกไปนอกบ้าน และวิ่งไล่เห่าอะไรบางอย่าง และเมื่อเขาวิ่งตามออกไป ก็พบกับเจ้า Mothman ที่กำลังบินอยู่ เมื่อนูเวลเห็นแบบนั้น เขาจึงกลับเข้าไปในบ้าน และหยิบปืนออกมาเพื่อจัดการกับมัน แต่แล้วจู่ๆเขาก็เกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมา เขาจึงเปลี่ยนใจและรอจนเช้าเพื่อออกไปตรวจสอบ ซึ่งสิ่งที่เขาพบเจอก็มีเพียงรอยหญ้าที่เป็นเหมือนรูปวงกลม ส่วนเจ้าสุนัขของเขานั้น ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่เคยกลับมาให้เขาได้พบอีกเลย หลังจากนั้นก็มีการรายงานเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เช่นว่าได้ยินเสียงประหลาดดังอยู่ภายนอกที่พักอาศัย และเมื่อออกไปดูก็พบเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะตามข่าวลือ จนกระทั่งในที่สุดก็ได้มีคนเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ขนานนามให้กับมันว่า Mothman อย่างเป็นทางการ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวในการพบเจอเจ้า Mothman ที่เรานำมาฝากกันครับ และหากทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนทุกท่าน อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะครับ เพราะสิ่งที่ทำให้เจ้า Mothman เป็นที่พูดถึงนั่นก็คือการนำมาซึ่งรางร้ายของมันครับ โดยมันถูกพูดถึงในด้านนี้เป็นครั้งแรกในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 1967 มันเป็นช่วงเย็นของวันที่การจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก และในขณะที่รถกำลังจอดอยู่บนสะพานซิลเวอร์ ที่เชื่อมระหว่างรัฐเวสต์เวอร์จิเนียและโอไฮโอ ก็มีคนพบเห็นร่างปริศนาสีดำขนาดใหญ่ บินมาเกาะอยู่บนคานของสะพาน และจากนั้นไม่นาน สะพานก็ได้ถล่มลงมา จากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตกว่า 46 คน และทำให้ผู้คนเริ่มพูดถึงเจ้า Mothman ว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่นำมาซึ่งลางร้าย นอกจากนี้ยังมีนักข่าวชาวรัสเซียที่เล่าถึงเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น โดยเขานั้นได้ฟังเรื่องนี้มาจากคนงานคนหนึ่ง ว่าเขานั้นเห็นอะไรบางอย่างกำลังบินอยู่เหนือโรงไฟฟ้า รูปร่างคล้ายกับนกขนาดใหญ่ มีดวงตาสีแดง และยังมีอีกหลายคนที่ช่วยยืนยันคำพูดของชายคนแรกด้วยว่า พวกเขานั้นก็เห็นอะไรบางอย่างที่คล้ายกับนกบินอยู่บนท้องฟ้าเหนือโรงงานหลังเหตุการณ์ระเบิด เรื่องราวของ Mothman กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น เมื่อจอห์นคิว นักเขียนอิสระคนหนึ่ง ได้ทำการรวบรวมเรื่องราวของเจ้า Mothman มาเขียนเป็นนิยายในชื่อ The Mothman Prophecy ในปี 1975 ซึ่งนิยายขายดีเป็นอย่างมาก จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันในปี 2002 โดยมีชื่อไทยว่า ลางหลอนทูตมรณะ นอกจากนี้ชาวเมืองเวสต์เวอร์จิเนียก็ได้ร่วมก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ของเจ้า Mothman ขึ้นมาด้วยครับ โดยนอกจากจะเป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งข้อมูลของเจ้า Mothman และจำหน่ายสินค้าที่ระลึกแล้ว พวกเขายังมีเทศกาล Mothman Festival ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆสุดสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกครับ เจ้า Mothman นั้นก็คือตัวทำเงินทำทองของชาวเวอร์จิเนีย คือสินค้าโอท็อปของพวกเขา และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้า Mothman ที่เรานำมาฝากทุกๆท่านกันครับ และหากทุกๆท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอรบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วจนกว่าจะพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ